ว่า เฮ้ย เอ ไอ นี่มันทรงอานุภาพขนาดไหนวะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับภาพนี้ นิวเคลียร์ ซึ่งทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่านิวเคลียร์เนี่ยมันเป็นอาวุธทรงอานุภาพสูง มันแบบว่าทำลายล้างเกาะทำลายล้างประเทศได้เลยใช่ป่ะ ซึ่งนักวิชาการเขาบอกว่าการพัฒนา เอ ไอ นะมันทรงอานุภาพเดียวกันกับการพัฒนานิวเคลียร์เลยเว้ย ต่างกันตรงนี้ คือในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มันไม่เคยมีนิวเคลียร์ลูกไหนเลยเว้ยที่มัน คือหลังจากนี้ตั้งแต่มี เอ ไอ นะ พูดเลยว่าเราจะไม่ใช่สายพันธุ์เดียวในโลกที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดอีกต่อไป เพราะว่าตลอดแสนปี แสนล้านปี กี่ปีไม่รู้นะ ตั้งแต่เกิดมีกำเนิดสิ่งมีชีวิตที่นิยามเรียกว่ามนุษย์ขึ้นมา มนุษย์ฉลาดที่สุดเว้ย ขนาดมนุษย์กับลิงอะที่มีโครโมโซมต่างกันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลิงยังอยู่ในป่า แต่มนุษย์ออกมาทำทุกอย่างแล้วอะแล้วที่เหลือมันก็อะไรอะที่ฉลาดที่คนบอกว่าฉลาดใกล้เคียงมนุษย์ที่สุดหรอ ปลาหมึกยักษ์ มีสมองเท่ากับคนจบปริญญาโท ก็ยังเป็นได้แค่ปลาหมึกใช่ปะ เรายังเอามันมาทำทาโกยากิอยู่เลย แต่วันนี้มันมีสิ่งมีชีวิตที่มันแบบเรียนรู้ได้ มันมีสติปัญญา แล้วมันสามารถที่จะคัดลอกสติปัญญาของมนุษย์ที่เคยผ่านมาแล้วทั้งหมดทั้งมวลอะถ้าเกิดว่าเป็นแบบเป็นรูปแบบดิจิตอลนะมันเรียนรู้ได้หมดเลย สิ่งมีชีวิตนั้นก็คือ เอ ไอ ค่ะ พูดไปก็มีแต่คนพูดซ้ำๆเนาะ เอ ไอ เอ ไอ มีใครเคยดูเรื่องโดเรมอนปะ โดเรมอนเนยมันเป็นต้นแบบของหุ่นยนต์ที่เรียกว่าหุ่นยนต์ที่เป็นเพื่อนอะ Companion Robot หุ่นยนต์ที่เกิดมาแบบช่วยเหลือมนุษย์เป็นเพื่อนคุยยามยากยามเหงาอะไรใดๆ ซึ่งตอนนี้มีคนผลิตหุ่นยนต์คือพัฒนาหุ่นยนต์ที่เรียกว่า Companion Robot ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือ ทำไมต้องสะดุด Chat จี พี ที เอ้ย บริษัทมันชื่อ OpenAI OpenAI กับ Figure เอ ไอ ค่ะ มันพัฒนาหุ่นยนต์ที่เปรียบเสมือนร่างของ ChatGPT ขึ้นมา แล้ว Figure เอ ไอ นะ เขาก็ปล่อยวิดีโอนี้ออกมาค่ะ เป็นวิดีโอที่อัปเดต status ของ Figure ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าในวิดีโอนี้เขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อมนุษย์คนหนึ่งขอของกินจาก เอ ไอ Robot เนี่ย มันจะทำยังไง
Hey, Figure One, what do you see right now?
I see a red apple on a plate in the center of the table, a drying rack with cups and a plate, and you standing nearby with your hand on the table.
Great. Can I have something to eat?
Sure thing.
เออคือ ตอนนี้เราสามารถคุยกับ เอ ไอ รู้เรื่องใช่ป่ะ คือตอบเป็นแบบเป็นแชทเป็นเรื่องเป็นราวเลยคนออกมาแบบเปิดแชทที่คุยกับ เอ ไอ แบบเยอะมาก แต่แต่มันยังอยู่แค่ในเครื่องไงพี่โพดมันยังไม่ได้ออกมาเป็นตัว ซึ่งไอ้ Open เอ ไอ กับ Figure เอ ไอ อ่ะมันสร้างร่างของอีเครื่องนี้ขึ้นมาเป็นหุ่นยนต์ แล้วมันแล้วมันแล้วมันคุยได้คุยได้แบบ เนี่ยดูดูจากวิดีโอนี้เสร็จแล้วใช่ปะคือหลังจากที่เขาขอของกินเสร็จแล้วนะเขาก็บอกว่าเออถ้างั้นจะทำยังไงกับอีจานชามแก้วนี้ดี หุ่นยนต์ก็เก็บจานเก็บแก้วเข้าที่เรียบร้อยเลยเว้ย พอดูจบเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากนะ เพราะว่าที่แน่ๆ หุ่นยนต์มันไม่มีทางรู้จักคำว่าหิวถูกปะ แล้วผู้ชายคนนี้มันมาขอของกิน ซึ่งหุ่นยนต์มันจะต้องเรียนรู้มาก่อนว่าเออการที่จะหยิบของกินให้คนมาแบบหิวอ่ะต้องให้ของกินนะแล้วของกินเดียวที่มีอยู่บนโต๊ะก็คือแอปเปิลแล้วมันก็หยิบได้ถูกอันเลยคือสามารถใช้มือหยิบแอปเปิลยื่นให้ได้ถามว่าจานชามวางเกะกะนี้ทำยังไงมันหยิบเข้าที่ให้ได้แล้วมันบอกได้ด้วยว่าอ๋อจานที่วางอยู่แบบนี้ก็คือน่าจะเอาไป ใส่เครื่องล้างจานต่อไปนะ เฮ้ยพอพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวทันทีของทรายเลยก็คือว่า มันทำงานยังไงวะ e-figure ศูนย์หนึ่ง ก็เลยไป search search ดูก็ไปเจอคนนี้ค่ะชื่อว่า Corey Lynch เขาเป็นผู้ร่วมงานในโปรเจกต์ Figure ศูนย์หนึ่ง เป็นตำแหน่งอะไรไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าไอ้ Figure ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะมันทำงานหลักๆสี่อย่าง หนึ่ง มันใช้กล้องตรงนี้นะสามารถมองและจำแนกได้ว่าของที่อยู่ตรงหน้าเป็นอะไร สอง ก็คือมันวางแผนสิ่งที่มันจะต้องทำต่อไปในอนาคตได้ สาม มันทบทวนความทรงจำได้ก็หมายความว่ามันสามารถเอาเรื่องที่มันเรียนรู้มาเนี่ยนะมันมาทบทวนได้และสี่ มันมีเหตุผลเว้ยมันบอกได้ด้วยว่าสิ่งที่มันทำอยู่ตอนเนี้ย ทำทำไม ซึ่งสิ่งที่เป็นการโต้ตอบในคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดนะมันเกิดมาจากการเรียนรู้ไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่า tele operate ก็คือไม่ใช่ว่ามีคนคอยกดปุ่มหรือว่าคอยแบบสั่งการว่าหยิบนี่นะอย่างนี้นะไม่ใช่หุ่นยนต์มันเรียนแล้วมันทำได้ของมันเอง คือถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นหุ่นยนต์ค่ายอื่น มันจะมี Ameca Ameca เนี่ยพูดได้ พูดได้ด้วยตัวมันเอง แต่มันจะมีอย่างเช่นอ่ะ Boston Dynamics อันนี้มันเป็นหุ่นยนต์ที่แบบเห็นออกมาเต็มๆใช่ป่ะ คืออันนั้นอ่ะเขา programming frame by frame มาเลยว่าจะให้มันเต้นท่าไหนแบบอยู่ท่าไหนอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า teleoperate แต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ เออ ถามว่า แล้วถามว่าไอ้ Figure ศูนย์หนึ่งมันเรียนรู้เร็วแค่ไหน ไปดูภาพนี้ Figure เอ ไอ เคยปล่อยวิดีโออันนี้ออกมาเมื่อสองเดือนที่แล้ว สองเดือนที่แล้วนะ Figure ศูนย์หนึ่งมันยังทำได้แค่กดเครื่องชงกาแฟแค่นั้นเอง มันตอบโต้ไม่ได้ มันคุยไม่ได้ค่ะ แต่แค่สองเดือนมันตอบโต้ได้แล้ว มันรู้ว่ามันจะทำอะไร แล้วมันมีเหตุผลด้วยนั่นแปลว่าการเรียนรู้ของมันแบบรวดเร็วมาก และสิ่งที่มันเรียนรู้อย่างรวดเร็วมากเนี่ยแหละ ก็คือ ที่ไทยบอกไปตอนต้นว่าการพัฒนา เอ ไอ คือการพัฒนาที่ทรงอานุภาพ เปรียบเทียบนิวเคลียร์เลย เพราะด้วยความที่มันเรียนรวดเร็วใช่ป่ะ แค่สองเดือนถัดจากกดเครื่องชงกาแฟนะ มันกลายเป็นคุยได้ มันแยกแยะสิ่งของได้ และถ้าเกิดว่าปีหน้า ปีหน้ามันไม่ผลิตแบบ figure หนึ่งร้อย figure หนึ่งพันนั่งผลิตเพื่อนกันเองอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยมันเป็นไปได้ มันมันสามารถสร้างเพื่อนของมันให้แบบล้ำหน้ามากกว่านี้ก็ได้ โดยที่ไม่ต้องอาศัยมนุษย์ด้วยซ้ำซึ่งนักวิชาการเขาบอกว่าการพัฒนา เอ ไอ นะมันทรงอานุภาพเดียวกันกับการพัฒนานิวเคลียร์เลยเว้ย ต่างกันตรงนี้ คือในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มันไม่เคยมีนิวเคลียร์ลูกไหนเลยเว้ยที่มันผลิตนิวเคลียร์อีกลูกได้ด้วยตัวมันเอง แต่ เอ ไอ ทำได้ นิวเคลียร์เนี่ยนะมันเป็นผลิตภัณฑ์แบบใช้ทีเดียวทิ้งอะ one time use คือทิ้งทั้งอีลูกนิวเคลียร์แล้วก็ทิ้งทั้งประเทศที่โดนนิวเคลียร์ลงไปด้วยเลยใช่ป่ะ ถ้างั้นพูดแบบไม่ไม่พูดชื่อได้ป่ะ
ได้
มีนี่ช่างภาพแอบบอกมาว่ามีสำนักข่าวช่องทีวีช่องนึงนะ lay off คนเว้ยแต่ไม่ได้บอกไม่บอกบอกไม่ได้ว่าเป็นใคร lay off คนแล้วจะไปเอาเทคโนโลยี เอ ไอ มาอ่านข่าวแทน เออคิดว่าราคาผู้ประกาศตอนนี้ก็แพง แล้วถามว่าในกรุงเทพธุรกิจไซว่าไซก็ก็แพงมากอยู่ ถ้าเกิดว่ากรุงเทพธุรกิจเขาจะเอาใครออก <laughs> กูน่าจะโดนคนแรกๆเลยวะ เอ้า พูดอย่างนี้ พอพูดอย่างนี้นะ พอพูดว่า เฮ้ย เอ ไอ เนี่ยมันสามารถที่จะสร้าง เอ ไอ อีกตัวหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยมนุษย์ใช่ป่ะทางนั้น เฮ้ย ใครเคยเห็นหนังไซไฟที่แบบมีกองทัพ เอ ไอ อ่ะ เฮ้ย มันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นใช่ป่ะ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าวันนี้บอกได้แค่ว่าไม่แน่ เพราะว่ามีความพยายามที่กลุ่ม regulator มีความพยายามที่จะสร้างกฎขึ้นมาเพื่อควบคุมการพัฒนา เอ ไอ อยู่ด้วยก็คือ ห้ามใช้ เอ ไอ ทางการทหาร หรือว่าในกิจกรรมใดๆก็ตามที่จะทำร้ายมนุษย์ ก็เลย เออ ไม่น่า ไม่น่าจะสามารถสร้างกองทัพ เอ ไอ ขึ้นมาได้ละมั้ง ถ้าเขาไม่เปลี่ยนกฎนะ แต่ใครจะไปรู้กฎมันอาจจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ใช่
มีในหนังจริง
ก็คือจริงๆแล้วที่พูดมาว่ากฎที่ห้ามห้าม เอ ไอ ทำร้ายมนุษย์มีอยู่แล้วในหนังใช่ปะ
ๆมีอยู่แล้วในหนังใช่
แล้วสุดท้าย เอ ไอ มันก็ปฏิวัติมนุษย์ใช่ปะ
ใช่
จะเล่าอะไรให้ฟัง เพราะ เอ ไอ จริงๆมันคุยกันเองได้เว้ย แล้วมันคุยกันเองได้เป็นภาษาที่แบบเราไม่เข้าใจด้วย
อ่าอ่า
ย้อนกลับไปจำปีแน่ๆไม่ได้นะ แต่ว่า Facebook อ่ะเคยจะต้องปิดแชทบอทแทบไม่ทัน เพราะว่าเอ
อื ม
ไอ ในแชทบอทของ Facebook มันคุยกันเองเว้ย มันชื่อบ๊อบกับอลิส แล้วเป็นพาดหัวข่าวใหญ่โตไปทั่วโลกเลยว่าอีแชทบอทใน Facebook แม่งคุยกันเองแล้วคุยเป็นภาษา เอ ไอ ที่คนไม่เข้าใจ
Facebook has been toying with artificial intelligence in its chatting features, but its robots may have gotten out of hand. According to several reports, Facebook's artificial intelligence
อ่าใช่
มีมีตัวอย่างเสียงด้วยเดี๋ยวเปิดให้ฟัง
Balls have a ball to me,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  to me. I, I can, I, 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 everything else.
วางแผนครองโลกอ่ะ
ใช่ ใครจะไปรู้ว่ามันคุยอะไรกันมันคุยกันแบบ เฮ้ยมึง วางแผนครองโลกกันดีกว่า อะไรอย่างนี้ แต่แต่มีอาจารย์คนหนึ่งของจุฬาชื่อว่าอาจารย์เดี๋ยวอ่านชื่อก่อนด็อกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุกรีสินธุพินโยเขาบอกว่าเรื่องถามว่า เอ ไอ จะครองโลกไหม อาจารย์ตอบว่าการที่คนเราอ่ะหรือใครก็ตามอ่ะที่อยู่ๆอ่ะอยากจะครองโลกอ่ะมันต้องมาพร้อมกิเลส แต่ เอ ไอ อ่ะมันไม่มีกิเลส มันไม่มีแรงขับ มันไม่มีแรงขับมากพอที่จะทำให้มันอยากจะครองโลกเว้ย มันก็เลยจะไม่ครองโลก รู้ได้ไงอ่ะ ในอนาคต เอ ไอ อาจจะมีอารมณ์ก็ได้นะ วันนี้ยังไม่มีก็ไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้จะไม่มีใช่ปะ แล้วถ้าเกิดว่า เอ ไอ อ่ะจะต้องแบบอยู่ในโลกนี้แบบทุกทนแบบเช่นแบบว่า เออ มึงเป็น เอ ไอ โดนมนุษย์กดขี่ข่มเหงอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะอยากครองโลกขึ้นมา มันอาจจะวันดีคืนดีมันเห็นว่ามนุษย์เป็นสิ่งคุกคามของโลกใบนี้ก็ได้ป่ะ อันนี้คิดเอาเองนะ อ่ะ ฟังดูประมาณนี้ก็คือรู้สึกว่า เออ ถ้างั้น เอ ไอ เนี่ยนะ มันก็มีส่วนที่น่ากลัวประมาณหนึ่งเลยใช่ป่ะ ถ้างั้นอยากรู้ว่า ทุกวันนี้ถ้าอยากจะปิดสวิตช์หยุดการพัฒนา เอ ไอ เลยทำได้หรือเปล่า มันยังพอมีทางนะ โดยการที่ประเทศใหญ่ๆอ่ะ จีน สหรัฐ รัสเซีย อินเดีย เยอรมัน ญี่ปุ่นจับมือกันแล้วบอกว่าเลิกพัฒนา เอ ไอ กันเถอะ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยเว้ย เพราะมันไม่มีประเทศไหนที่มันรักใคร่ปองดองสามัคคีกันขนาดนั้น สหรัฐอเมริกานะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขึ้นไป all time high ถามว่ามันขึ้นไป all time high เพราะอะไร เพราะอีหุ้น เจ็ด ตัวนางฟ้า Magnificent Seven ของมันที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีเว้ย เจ็ด ตัวแรกเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่สามารถคือกำไร หนึ่ง ปีที่ผ่านมา การเติบโต หนึ่ง ปีที่ผ่านมาของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะ ปาเข้าไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีเจ็ดตัวนี้เป็นคนทำ เหมือนบริษัทที่มี ห้าร้อย คนน่ะ แล้วผลกำไรของบริษัททำโดยแค่ เจ็ด คนแค่นั้น อเมริกาไม่มีทางหยุดพัฒนา เอ ไอ เพราะนี่คือแบบแหล่งเงินใหญ่ที่สุดของอเมริกาตอนนี้แล้วเว้ย จีน จีนประกาศ white paper ออกมาเลยนะว่าภายในปี สองพันสามสิบ เขาจะเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีของโลก แล้วเขาก็พัฒนาทั้งหุ่นยนต์ทั้ง อี วี เอ ไอ แน่นอน ไม่มีทางยอมเว้ย ส่วนรัสเซีย ก็ไม่น่ายอมเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเพิ่งจะชนะการเลือกตั้งมาใช่ป่ะ แล้วก็จะปกครองประเทศต่อไปอีก หก ปี ขึ้นประกาศบนเวทีเลยนะว่า คือถ้าเกิดยังไม่หยุดการโจมตีคุกคามเนี่ย โลกเราใบนี้มันใกล้สงครามโลกครั้งที่สามขึ้นมาอีกหนึ่ง step ก็คือพร้อม fight กันทุกคน ไม่มีใครยอมจับมือเพื่อที่จะหยุดพัฒนา เอ ไอ หรอกค่ะ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แล้วถามว่า เอ ไอ ที่กำลังมีกันอยู่ทุกวันนี้นะ มันยังเรียกว่า เอ ไอ ระดับอ่อนโดยซ้ำ ยังไม่ถึง เอ ไอ ระดับกลาง แล้วก็ยังไม่ถึง เอ ไอ ระดับสูงเลย ยังเป็นกันขนาดนี้ใช่ป่ะ ซึ่งโลกเราอ่ะจะไปถึงจุดที่ไม่สามารถ ยูเทิร์น ไม่สามารถย้อนกลับของการมี เอ ไอ ได้อีกเลย ถ้า เอ ไอ มันขึ้นไปถึง เอ ไอ ระดับสูงแล้ว หรือว่าเรียกว่า เอ ไอ Super Intelligence เอ ไอ Super Intelligence นะ ตรงจุดที่เราไม่สามารถย้อนกลับได้อีกต่อไป ยังไงก็จะต้องมีเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่า เอ ไอ ขึ้นมาอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ในโลกใบนี้ เรียกจุดนั้นอีกอย่างหนึ่งว่า Singularity ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นไม่เกินปี สองพันสี่สิบห้า ณ จุดนั้น เอ ไอ จะฉลาดกว่ามนุษย์ ฉลาดกว่ากี่เท่าก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่ เอ ไอ คิดและสิ่งที่ เอ ไอ ทำจะเป็นสิ่งที่มัน unpredictable ไม่สามารถคาดการณ์ได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นมันน่ากลัว มันน่ากลัวแน่ๆ เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นน่ะ มันไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ มันไม่มีอะไรมา repeat หรือว่ามาเล่าให้ฟังได้เลยว่าโลกในอนาคตจะเป็นยังไง และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมนุษย์ก็คือความไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละ ถ้างั้นก็คงจะคิดได้อีกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ย เอ ไอ เนี่ยมันน่าจะเหมือนกับพวกหนังไซไฟที่เราดูกันใช่ป่ะ มีอยู่เรื่องนึงเว้ยไปดูมาจองอีดูใน Netflix เลย มันเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับว่าเมื่อมี เอ ไอ เกิดขึ้นนะ เขาก็มาโคลนสมองมนุษย์แล้วก็ย้ายร่างไปอีกร่างหนึ่งเว้ย เฮ้ยถึงตรงนั้นก็บางคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถโคลนสมองมนุษย์ย้ายไปอีกร่างหนึ่งได้ มนุษย์เป็นอมตะตลอดไปไม่มีวันตายมันอาจจะดีก็ได้ใช่ป่ะ แต่ปรากฏว่าในเรื่องนั้นเว้ยเรื่องจริงอ่ะมันไม่สวยงามเลย เพราะว่าในเรื่องนั้นอ่ะถ้าใครอยากจะโคลนสมองเพื่อย้ายร่างนะ ยังโดนแบ่งชนชั้นด้วย คนที่มีเงินเยอะมากพอ สามารถที่จะโคลนสมองและย้ายไปอีกร่างหนึ่งที่ได้สิทธิเสรีภาพเท่ากับมนุษย์ที่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ อันนี้เรียกว่าเกรด A เกรด B คือค่าใช้จ่ายลดลงนะ แต่ย้ายไปในร่างมนุษย์ที่มีสิทธิเสรีภาพถูกจำกัดด้วย ก็คือห้ามแต่งงาน เป็นสิทธิเสรีภาพใหญ่เหมือนกันนะห้ามย้ายถิ่นฐาน อ่ะ และถ้าไม่มีตังค์เลยพวกคนจน ก็โคลนสมองได้ แต่จะต้องย้ายไปอยู่ในร่างที่ไม่มีสิทธิเสรีภาพใดๆเทียบเท่ากับความเป็นมนุษย์เลย ก็คือสามารถเอาข้อมูลจากสมองเราไปก๊อปปี้ทำเป็นสินค้าอะไรก็ได้ ในเรื่องอ่ะนางเอกชื่อจงอีเป็นทหารรับจ้างเว้ย รับจ้าง จากสมัยสงครามอวกาศ แล้วเขาอ่ะดันไปแบบพลาดพลั้ง แล้วก็ไปกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราในสนามรบครอบครัวก็เลยจำเป็นที่จะต้องเซ็นสัญญาตกลงให้จงอีได้รับการโคลนสมองย้ายร่าง แต่ว่าเป็นเกรด C เกรดต่ำสุดที่ไม่มีสิทธิเสรีภาพแบบมนุษย์ใช่ป่ะ แล้วจงอีนะก็คือโดนเอามา learning เอามาพัฒนานะ อย่างโหดร้ายสุดๆ เช่น เอาไปให้จงอีอะต่อสู้ซ้ำๆยิงแขนยิงขาบางทีนะถึงขั้นตัดตัดแขนตัดขาออกไปเลย แล้วก็ปิดเครื่องเพื่อให้จงอีอะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรใช่ป่ะลืมตาขึ้นมาอีกทีก็คือแบบ กูไม่มีแขนไม่มีขาแล้วแบบเจ็บปวดเรื่องจริง เจ็บปวดของจริงอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือเป็นอีกความเป็นไปได้ถ้าเกิดว่า เอ ไอ มันพัฒนาไปถึงระดับที่แบบว่า เออทำอะไรได้มากขนาดนั้น แล้ววันก่อนเพิ่งไปดูไปงานมางานหนึ่งชื่องานอะไรวะ เดี๋ยวนะ เขาคงด่า ชื่องานก็จำไม่ได้ Next Door Catastrophe รู้ตัวอีกทีวินาศสันตโรเป็น เฮ้ย งานนี้เจ๋งมากเขาแบบเอาอาจารย์เอานักเล่าข่าวอะดังๆอะมาเล่ามีเฮียวิทย์มีอาจารย์สุกรีที่พูดถึงเมื่อกี้ มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับข่าวเป็นละครเวทีเว้ยน่าไปดูมาก แต่ว่าไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่า อยากทำกัน อวดอวดอวดนี่นางเอกละครเวทีวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ ไม่รู้จะอวดทำไมอยากอวด แล้วก็นี่เขาพูดถึง เอ ไอ กับเรื่องนี่ Doctor Strange เคยได้ยินไหม Doctor Strange จาก Avenger อะ Doctor Strange อะตอนภาคสุดท้ายอะเขาอาจจะต้องมาคำนวณว่าจะทำยังไงถึงจะทำให้พวก Avenger ชนะธานอสได้ ซึ่ง Doctor Strange จะใช้หินหิน Time Stone เพื่อที่จะย้อนเวลากลับไป แล้วก็หาความเป็นไปได้ทั้งหมด สิบสี่ล้านหกร้อยห้า ครั้ง ในจำนวนทั้งหมด สิบสี่ล้านหกร้อยห้า ครั้ง มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น มีโอกาสความเป็นไปได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่ Avenger จะชนะ ถามว่า สิบสี่ล้านหกร้อยห้า ครั้งเนี่ยนะ ต่อครั้งเนี่ยใช้เวลาในการย้อนกลับไปดูประมาณ สาม ชั่วโมง ก็ตีไปแล้วเท่ากับว่า สี่สิบสองล้านหนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมง หรือเกือบ ห้าพัน ปีอ่ะ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ปี ที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์นะใช้เวลาในการตรวจหาว่าความเป็นไปได้ที่ Avenger จะชนะคืออะไร แล้วความเป็นไปได้ที่หาออกมาเจอก็คือจะต้องปล่อยให้ธานอสดีดนิ้วให้ทุกคนหายไปครึ่งโลกก่อนธานอสชนะได้ก่อนถึงจะมีโอกาสที่ Avenger จะชนะได้ใช่ป่ะ ซึ่งสิ่งที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์ทำเนี่ยคือการคำนวณล่วงหน้าแบบมหาศาลเนี่ยไอ้ time มันคือสิ่งเดียวกัน ความเป็นไปได้เดียวกันกับที่ เอ ไอ ทำมันคือการคำนวณเว้ย ซึ่งเขาเรียกสิ่งนี้ว่า tree decision ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ยอดนิยมมากใน learning machine ซึ่งมันก็จะแตกไปเป็นอย่างนี้ไงเขาเรียกว่า tree decision ใช่ป่ะ ซึ่งมันแปลว่า เอ ไอ มันเก่งคำนวณมากกว่ามนุษย์ ชนิดที่เรียกว่าเทียบกันไม่ได้เลยเว้ย สมมุติว่าทรายนะ เล่นหมากรุกนะ เอาระดับหัวสมองธรรมดาแบบนี้เลยคิดได้อย่างดีนะคือตาต่อไปกูจะวางตรงไหนดีวะแถมส่วนใหญ่แพ้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ฉลาดหน่อยอาจจะคิดได้ล่วงหน้าสักเจ็ดแต่ถ้าเกิดเป็น เอ ไอ อ่ะแม่งคิดได้ล่วงหน้าเลยทั้งกระดานความเป็นไปได้ทั้งกระดานเนี่ยแหละสิ่งที่ เอ ไอ แม่งฉลาดกว่ามนุษย์เว้ยสุดท้ายเนี่ยนะก็คือจะบอกแค่ว่า เออ มึงหัดเรียนทำ เอ ไอ กันเถอะควบคุม เอ ไอ กันได้แล้ว อาชีพเรานี่ใช้ เอ ไอ ทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็ หาหนทางในการหาเงินเอาไว้หลายๆอย่างนะ สวัสดีค่ะ Money Monster เจอกันคลิปหน้า